คุณรู้หรือไม่ โบที่คุณใช้อาจมีความไม่บริสุทธิ์แฝงอยู่ เราอยากเตือนสาวๆ ที่ชอบใช้และปลื้มใจกับผลลัพธ์ความสวยของการใช้โบ คุณรู้หรือไม่ว่า เมื่อใช้โบต่อไปเรื่อยๆ อาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นกับคุณได้ ไม่ว่าจะเป็น ผลลัพธ์ความสวยอยู่ได้สั้นลง จากเดิม 4-6 เดือน ตอนนี้เหลือแค่ 1-2 เดือน หรือต้องกลับไปหาคุณหมอบ่อยๆ เพราะริ้วรอยยังอยู่ หน้าไม่เป๊ะถูกใจเหมือนครั้งก่อนหน้า หรือไม่เห็นผลการรักษาใดๆ เลย เสียเงินฟรี หากอาการเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณ เราขอบอกเลยว่า คุณมีภาวะดื้อโบเกิดขึ้นแล้ว พังเลยทีนี้ โบไม่ได้ผล สาเหตุของการดื้อโบ เพราะร่างกายสามารถสร้างสารมาต่อต้านสิ่งเจือปนในโบได้ หากคุณใช้โบที่ไม่บริสุทธิ์ทำให้โบไม่เห็นผลเมื่อใช้ต่อเนื่องไปนานๆ วันนี้เราขอแนะนำให้รู้จัก โบบริสุทธิ์ 0% Impurities ที่มีเทคโนโลยีการสกัด 5 ขั้นตอนสุดล้ำ เปรียบเทียบได้ง่ายๆ เหมือนการกรองน้ำให้สะอาด การสกัด 5 ขั้นตอนช่วยให้โบปราศจากสิ่งเจือปน ได้แก่ โครงสร้างที่ไม่มีประโยชน์ต่อการออกฤทธิ์ inactive neurotoxin สิ่งเจือปนของแบคทีเรียจากการสกัด bacterial contaminants สิ่งตกค้างจากกระบวนการผลิต manufacturing residues โปรตีนโมเลกุลเชิงซ้อน complexing proteins น้ำที่สะอาดย่อมดีต่อสุขภาพ เหมือนโบบริสุทธิ์ย่อมดีกับผิวหน้า โบบริสุทธิ์ 0% Impurities มีความบริสุทธิ์สูง มอบผลลัพธ์ความสวยถูกใจได้ยาวๆ ถ้าวันนี้สายสุขภาพจะกินอะไรก็ต้อง zero sugar zero calorie แล้วล่ะก็ โบก็มี Zero Impurities เหมือนกัน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะดื้อโบ เปลี่ยนพังเป็นปังเป๊ะด้วย โบบริสุทธิ์ 0% Impurities